สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านใหม่เย้ก็เพิ่งซื้อบ้านนะครับนี่เป็นการซื้อบ้านครั้งแรกของนพนะซึ่งพอเราซื้อบ้านนะครับเราก็จะต้องตรวจบ้านนะหลายคนถามว่าเราตรวจบ้านไปทำไมคืออย่างนี้เวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเราซื้อจากโครงการใช่ไหมที่เขาสร้างบ้านมาเสร็จเขาก็อยากจะให้เราโอนก็เปลี่ยนเป็นชื่อเราถ้าเราโอนแล้วเนี่ยแล้วเราไปเจออะไรที่มันผิดปกติอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาซ่อมเขาก็อาจจะไม่ได้ดูแลเราต่อนะครับฉะนั้นก่อนที่เราจะโอนเนี่ยไปโอนที่กรมที่ดินให้เป็นเราเป็นเจ้าของอ่ะเราก็ต้องตรวจให้ดีที่สุดก่อนมันก็มีสองอย่างคือตรวจเองกับจ้างบริษัทตรวจนะจ้างบริษัทตรวจเนี่ยบริษัทก็จะละเอียดอยู่แล้วแต่หลายคนนะถามผมว่ามันตรวจเองได้ไหมคือคือนพก็ไม่รู้ไงนี่คือซื้อบ้านหลังแรกไม่รู้เสร็จเราก็เลยทักไปถามคนอื่นว่าเฮ้ยตรวจบ้านอ่ะมีอะไรที่ต้องรู้บ้างแล้วก็ทักไปถามพี่จ๊อบนะครับพี่จ๊อบก็จะเป็นกูรูเรื่องเรื่องอสังหานะเรื่องที่ดินคนหนึ่งก็ถามพี่จ๊อบว่ามีอะไรที่ต้องรู้บ้างพี่เราจะตรวจบ้านเนี่ยพี่จ๊อบคุยไปคุยมาพี่จ๊อบก็เลยบอกว่าเอ้ยถามขนาดนี้เดี๋ยวมาช่วยตรวจแล้วกันดูแล้วไม่ไม่น่าจะรู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เดี๋ยวเรารอพี่จ๊อบมาช่วยเราตรวจบ้านกันเพื่อนๆที่กำลังจะตรวจบ้านด้วยตัวเองก็จะได้รู้ด้วยว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรารอพี่จ๊อบกัน
บ้านมาเย่
พี่จ๊อบสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณที่อุตส่าห์แวะมา
ฮะ
ทุกคนครับนี่คือพี่จ๊อบนะครับพี่
สวัสดีคร
พี่จ๊อบเป็นจริงๆเป็นเพื่อนกันเราเราเรียนหลักสูตรหนึ่งด้วยกัน
ับ
แล้วก็เจอพี่จ๊อบทีเนี้ย
อ่าฮะ
เราอ่ะก็ถามพี่จ๊อบว่าพี่จ๊อบครับผมจะตรวจบ้านขอยืมอุปกรณ์หน่อยพี่จ๊อบก็ถามแล้วใช้เป็นไหมไม่เป็น <laughs> พี่จ๊อบก็เลยบอกว่างั้นงั้นเดี๋ยวกูมาตรวจให้แล้วกัน นะฮะก็ พี่จ๊อบเนี่ยก็ไม่ใช่บริษัทตรวจบ้านซะทีเดียวแต่เป็นคนที่ใช่ไหมซื้อเองตรวจเอง
ปกติจะซื้อคอนโดค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ซื้อบ้านเยอะแล้วก็เพื่อนเนี่ยชอบพาไปตรวจบ้านเราก็เลยมีประสบการณ์ตรวจบ้านมาเนี่ยเป็นสิบสิบที่ละวันนี้ก็จะมาช่วยนพเพราะว่านพเองก็เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยด้วยนะครับ
อืม อืม ครับผมโอเคพี่จ๊อบ
ไป
อธิบายของในถังให้ฟังหน่อย
โอเค ก็จะมีระดับน้ำนะเอาไว้เช็คพวกเอ่อ
มันดูมันดูมืออาชีพมากเลยวะ
เออ
จ้ามันก็เป็นแบบไว้เช็คระดับน้ำว่ามันได้ได้แบบว่าระดับหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้ พวกนี้
ไหน
หาซื้อที่ไหนคะ
ไหนเช็คสิหัวได้ระดับไหม
โอ้ย
จะมีผังบ้านนะครับก็ดูผังบ้านเอาไว้แบบโน้ตอะไรอย่างนี้นะครับ มีสติ๊กเกอร์ ถ้าเราเจอ defect อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ดึงสติ๊กเกอร์มาแล้วเราก็แบบแปะเข้าไปตรงจุดที่มันมีอยากให้เขาแก้นะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกงานสีหรือว่ากระเบื้องบิ่นอะไรพวกนี้ สมุดโน้ตปากกานะครับตลับเมตรนะครับ อันนี้ Samsung Hero กับ ที่ชาร์จแบตครับ ก็เอามีเอาไว้
เอามาทำไมวะพี่
เอาไว้ test ครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นช่างแบบ professional เนี่ยเขาก็จะมีแบบไขควงวัดไฟอะไรพวกนี้นะ แต่เราตรวจแบบบ้านๆตรวจเองของเราเองอ่ะเราก็เสียบปุ๊บดูว่าปลั๊กเนี่ยมันทำงานไฟได้เรียบร้อยทุกอันแค่นั้นเองนะครับอ่ะอันนี้จะใช้คล้ายๆกับสติ๊กเกอร์นะครับ
อ๋อ
ก็แบบว่าถ้าเรามีโน้ตอะไรที่บางทีอยากจะ
เป็น Post-it อะนะ
เป็นสิ่งที่เราสื่อสารให้ช่างเขารู้เนี่ยเราก็เขียนโน้ตเอาไว้ให้ช่างเขาดูได้นะครับ ลูกแก้วครับ เอาไว้เช็คระดับนะครับ ก็พกมาติดตัวไว้ครับว่าเช็คว่าพื้น slope มันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถังน้ำครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูว่าใช้ยังไงหลักๆแค่นี้เองครับ ของที่ต้องใช้ เดี๋ยวตรวจบ้านวันนี้หลักการตรวจก็คือว่านพเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านอย่างเงี้ย เปิดน้ำเปิดไฟใช้ของอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อ๋อ
หลักการตรวจง่ายๆแค่นี้ครับ
คือผมบอกอย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของการตรวจบ้านนะครับแต่ว่าผมมาได้รับการสอนมาจากผู้ใหญ่ว่าถึงแม้ว่าเราจะตรวจบ้านทีเดียวตอนเสร็จใช่ไหม แต่ระหว่างวันอะระหว่างทางที่เขาสร้างสมมติมันสร้างยังไม่เสร็จอะเราควรจะเข้ามาดูด้วย
อ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยสมมติว่ามันสร้างบ้านเสร็จแล้วอะเราไม่มีทางไปเห็นแบบเหล็กเส้นอะไรข้างในใช่ไหมครับพี่ลองกองฉะนั้นอะพอเรามาดูระหว่างทางว่าเขาสร้างอะไรเราก็จะเห็นว่าอ๋อโอเคเหล็กมันเป็นแบบนี้ผู้รับเหมาเขาไม่ได้แบบกินหินกินปูนอะไรเอาอะไรมาใส่ใช่ไหมมันก็มันก็ควรจะมาดูเรื่อยๆแต่อันนี้เป็น process ที่ผ่านตรงนั้นมาแล้วอันนี้คือตอนตรวจบ้านนะครับ
ที่พวกแบบเหมือนสีมันไม่เท่ากันอะตัวเนี้ยเหมือนต้องทำความสะอาดเพิ่มอันนี้ต้องแปะ
คือถ้าตรงเนี้ยเราสงสัยใช่ป่ะกิฟก็แค่แบบหยิบ Post-it มาใช่ไหมฮะแล้วกิฟก็เขียนสิ่งที่กิฟแบบอยากจะแก้เช่นว่าอยากให้ทำสะอาดเพิ่มกิฟก็แปะ Post-it note ไว้แล้วก็เอาไว้คือ Post-it เนี่ยมันมีไว้เพื่อใช้สื่อสารระหว่างเจ้าของบ้านกับช่างเพื่อจะบอกเขาว่าเราคิดอะไรเพราะเวลาตรวจช่างไม่ได้อยู่ด้วยเนาะเขาจะมาตอนแบบหลังเราไปจากบ้านนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ก็ทิ้งโน้ตไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตรงไหนนี่เหรอไอ้พวกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นของที่มันไม่ซีเรียสมากใช่ป่ะเราก็แปะโน้ตไว้แต่ว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันซีเรียสแบบเครียดกับเรื่องเนี้ย
อันเนี้ย เออ
ก็แนะนำว่าแปะ Post-it เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะมาไล่เช็คทีหลังได้ว่าอันนี้เป็นของที่เราซีเรียสต้องแบบไล่แก้อะไรอย่างนี้
คือผมคิดอย่างหนึ่งอะพี่จอบว่าสมมติว่าเวลาที่เรามาอยู่บ้านจริงอะไอ้พวกแบบเนี่ยเช่นสมมติรอยตรงเนี้ยที่เราบอกว่าเฮ้ยมันมันเป็นรอยแต่จริงๆชีวิตจริงเราเราย้ายมาอยู่เดือนหนึ่งเราอาจจะทำรอยก็มันก็เป็นรอยแบบนี้เหมือนเดิมอยู่ดี
อ่าฮะ ใช่ ใช่
เอออันนี้มุมมองผมนะไม่รู้ถูกไหมคือสิ่งที่เราต้องซีเรียสให้แก้อะมันมันอาจจะไม่ใช่ detail เล็กๆน้อยๆแบบนี้แต่มันคือสิ่งที่เอ้ยถ้าไอ้นี้ไม่ซ่อมอะมันอยู่บ้านนี้ไม่ได้เออผมว่าอันนั้นนั่นคือสิ่งสิ่งสำคัญ
อ่าฮะ
นี่โฆษณาเข้าปะเนี่ย
<laughs> โอเคครับใช้ได้อ่ะเราก็เก็บ
อ่าใช้ได้แล้วก็ปิดไป ซิงค์นะครับหรือว่าอ่างล้างมือเนี่ยถ้ามันจะมี defect นะฮะ defect จะเกิดตรงใต้ท่อน้ำทิ้งพวกนี้ครับซึ่งเราจะเห็นว่าโอ้โหเนี่ยมันมีข้อต่ออยู่สักประมาณ สามสี่ จุดตรงนี้นะครับวิธี test ก็คือว่าเราปิดสะดืออ่างนะครับให้น้ำเนี่ยมันขังได้แล้วเราก็เปิดน้ำนะครับ รอไปเรื่อยๆจนน้ำเต็มนะครับ หลังจากเปิดรอน้ำสักพักนึงนะครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วฮะ เราก็ปิดนะครับ วิธีการ test เนี่ย ส่วนมากไอ้งานพวกซิงค์หรืออ่างล้างมือเนี่ย ถ้ามันรั่วนะฮะ มันจะรั่วตรงไอ้ท่อด้านใต้พวกนี้ครับ เนี่ยที่มันมีแบบข้อต่อ สามสี่ จุดนะครับ วิธี test ก็คือเราใส่น้ำให้มันเต็มนะครับ แล้วก็เอาน้ำลงรวดเดียวเลย
อ๋อนี่คือเปิดเปิดออกเลยใช่ไหม
เปิดแบบนี้เลยโยนทีเดียวครับ แล้วเราก็ดูฮะว่ามันมีรอยซึมตรงแบบว่าตามท่อพวกนี้หรือเปล่า อ่า
อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะฮะที่โครงการเขาภูมิใจเสนอมากว่าในเวลาปกติมันก็จะเรียบๆแบบนี้แต่ถ้าเราจะใช้ปลั๊กไฟเราก็แค่ดึงมันขึ้นมาอย่างนี้ เพลิดเพลิน <laughs> เพลิดเพลินกับสิ่งนี้มากเลยโอเค
ตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้มันมีปัญหาตรงนี้อ่ะ คือมันรูดลงไม่สุดแล้วก็แบบค้างไม่ได้ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือมันติดตรงนี้อ่ะก็เลยไม่รู้มันทำไง
อะไรมีอะไร
เนี่ย
อืม
มันรูดลงแล้วมันปิดไม่ได้
มันรูดลงแล้วทำไมนะ
มันปิดไม่ได้เนี่ยมันติดตรงนี้
มันติดใช่ไหม คือมุงลวดอะครับท่านผู้ชม เขาอะไม่มีใครปิดหน้าต่างและปิดมุงลวดในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นที่มันติดไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาออกแบบให้เราอะเปิดหน้าต่างแล้วเขากลัวยุงเข้าไงแล้วค่อยปิดมุงลวดนี่คือวิธีที่ถูกต้อง
เออ
เอาโพสต์อิทออก
อายเขาเอาโพสต์อิทออก
อายเขา ไหนโพสต์อิทเขียนว่าอะไร นี่รูดลงไม่ได้รูดลงไม่สุด <laughs> นี่แปะเลย
โอ๊ยไม่เอาเก็บไว้อายเขา
เดี๋ยวจะให้ดูเทคนิคการตรวจห้องน้ำแบบง่ายๆนะครับ คือห้องน้ำเนี่ยนะนบส่วนมากอ่ะมันมี
นะ
defect อยู่ไม่กี่ที่หรอก ตามเข้ามาเลยครับ เวลาเรามาหลังประตูเนี่ยเราก็จะเจออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังนะช่างเขาก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยพวกนี้อยู่หลังประตูหมดเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือวิธีการดูดาวไลท์ครับ คนส่วนมากอาจจะไม่เห็นเรื่องของอรอยสีบนดาวไลท์ครับ
เพราะว่า
วิธีการดูคือต้องปิดไฟครับ
เพราะว่าแสงมันแยงตาอยู่
แต่พอเราปิดไฟปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ มันมีรอยสีเลอะตรงดาวไลท์เนี่ยเต็มเลยอ่ะที่เหลือที่ต้องดูในห้องน้ำก็คือเรื่องของพวกระดับครับ เช่นแบบติดอ่างตรงไหมนี่ครับ เราก็มีที่ตรวจระดับน้ำนะฮะอ่าวางดูแล้วเราก็ดูตรงฟองน้ำเนี่ยนะครับ อากาศเนี่ยนะฮะถ้ามันอยู่ตรงกลางก็ถือว่าใช้ได้ นอกจากอ่างที่เช็คว่าติดตรงหรือเปล่าเนี่ยเรายังใช้ดูในเรื่องของการติดตั้งกระจกนะฮะอ่าอันนี้ก็ระดับดีนะครับ ไว้ข้างบนนะครับอ่าทุกอย่างตรงหมดนะครับอย่างนี้ก็โอเค แล้วก็ดูห้องดูตรงชักโครกนะครับ อันนี้ก็บางตำราเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาขนมปังครับ มาใช้แทนอุนจิ โยนเข้าไปแล้วลองกดดู แต่ว่าเท่าที่ผมตรวจมาเป็นสิบโครงการเนี่ยยังไม่เคยเจอชักโครกไหนที่มีปัญหานะครับ ส่วนมากคือถ้าเรากดดูอ่ะแล้วถ้าน้ำมันไหลแรงดูเราก็รู้แล้วแหละว่ามันแรงพอที่มันฟลัชพอหรือเปล่า
อืม
หลักๆตรวจห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ
คือตรงนี้ครับพอเราเปิดเสร็จเนี่ยแล้วเวลาที่เราเห็นว่าน้ำมันลงไปเนี่ยพอเราเปิดดูอะครับจริงๆแล้วอะเราจะต้องเอาไฟมาส่องดูจนกว่าจะเจอว่าเอ๊ะมันรั่วตรงไหนแต่ถ้าสมมุติว่าเราหาไม่เจอเราดูน้ำตรงพื้นก็ได้เนี่ยฮะเห็นเห็นน้ำตรงพื้นไหมซึ่งการที่มันมีน้ำอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่ามันรั่วไม่จุดใดก็จุดหนึ่งหน้าที่ของเราก็คือหาให้เจอ นะครับแต่ถ้าสมมุติเราหาไม่เจอเนี่ยเราก็แปะไว้ว่ามันรั่ว ช่างเขาก็จะมีหน้าที่หาให้เรานั่นแหละนะครับสรุปคือเปิดดูว่ามีรั่วไหมถ้ารั่วเนี่ยก็แปะไปเลยเช่นเราเห็นแล้วว่ามันรั่วตรงนี้ก็แปะไปแต่ถ้ามันไหม้ก็ดูข้างล่างนะครับว่ามันมีน้ำหยดลงมาไหม
อ่ะ บันไดครับ
โน่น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 เห็นเห็น
defect ยอดฮิตของบันไดนะฮะ คือส่วนมาก defect ของบันไดเนี่ยถ้ามันเกิดมันจะเกิดตรงมุมครับ จริงๆอ่ะเวลาไม้มันมามาเป็นชิ้นเดียวอยู่แล้วแต่ว่า defect อาจจะเกิดจากการที่แบบเขาติดตั้งเสร็จอย่างเงี้ยแล้วช่างเขาเดินขนของขึ้นไปเขาแบบอาจจะแบบมีของไปโดนทำให้มันบิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
defect บันไดมันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะครับก็เดี๋ยวเราเดินแล้วเราค่อยดูไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามันเรียบร้อยดีก็ไม่มีอะไรนะครับ
โอเค เราก็หา เจออะไรอ่ะ
ในถ่ายสิ
ไหนไหนไหน
สี
เล็กน้อย
ว้างานละเอียด
ขอขอให้ได้ติด
งานละเอียด
ไม่ได้ติดเดี๋ยวไม่สบายใจ อีกอันหนึ่งที่จำเป็นต้อง test มากๆเลยนะครับเมื่อกี้เราพี่จ๊อบอะสอนเราเรื่อง test พวกนี้ไปแล้วเนาะพวกอ่าง sink ว่ามันมีรั่วไหมอีกอันหนึ่งที่มันจำเป็นมากๆเลยก็คือ
การระบายน้ำ
การระบายน้ำใช่มันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะจริงๆตรงนี้ก็ควรที่จะ test แบบว่าลองลองฉีดน้ำให้เต็มพื้นดูเลย
ใช่
ว่าถ้าน้ำมันเต็มพื้นเนี่ยมันระบายออกเร็วไหม
อ่า ก็เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วดูว่าการไหลของน้ำมันเป็นยังไงนะครับ เราก็ดูว่าบนที่นั่งเนี่ย มันน้ำมันไหลลงดีไหมนะฮะเราฉีดเสร็จแล้วก็ดูว่าวิธีของที่น้ำมันไหลมันไหลยังไง เราก็ปิดดูนะครับแล้วก็ดูวิธีการไหลของน้ำว่ามันระบายน้ำได้เร็วไหม อ่ะถ้าอย่างเป็นห้องนี้ก็ถือว่าระบายได้ดีแบกถังมาทั้งวันครับตอนนี้ถึงเวลาใช้ถังแล้วครับ
อ๋อผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอาถังมา
เพราะว่าตรงนี้น้ำดีมันมาไม่ถึงเนาะเราจะเทสวิธีการระบายน้ำของท่อระบายน้ำตรงนี้ด้วยการราดน้ำครับเอาหลบไป
อย่าหลบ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 
หวดแล้วครับ <laughs> หลบออกมา แล้วก็ดูวิธีการวิ่งของน้ำครับ เนี่ยว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าน้ำมันไปลายไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าถ้าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้เนาะ
เฮ้ เปียกว่ะ
ทีเดียวเลยทีเดียวเลยทีเดียวเลย
โอ้โหเปียกอยู่ดี
เนี่ยน้ำมันไหลไปมันออกยังไงอะฮะ ด้านนู้นไหลไหม
เหนื่อยแล้วครับ
หลังจากวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนมารุมกันตรวจ defect นะครับทั้งนบกิฟต์แล้วก็พี่จอมนะครับขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือขั้นตอนเก็บข้อมูลนะครับโดยเราเนี่ยจะเก็บข้อมูลของ defect ทั้งหมดที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับพวกเรื่องเล็กๆแบบเรื่องสีอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ความละเอียดของเจ้าของบ้านนะครับว่าอยากจะเก็บข้อมูลไว้ไหมแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆวิธีทำก็คือใช้มือถือ
คือเราอ่ะจะไม่ใช้การเขียน report อ่ะคือคือทุกคนอ่ะเคยเขียน
ใช่
report อะทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะต้องสรุปว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
ทีเนี้ยถ้าถ้านับ Post-it ทุกอันเมื่อกี้มันจะเยอะมาก
อืม
แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะสิ่งที่พี่จ๊อบจะแนะนำก็คือให้ใช้มือถือ
คือสไตล์สไตล์เราจะเป็นสไตล์การตรวจรับบ้านแบบคนขี้เกียจขี้เกียจ
เออ
เราใช้วิธีถ่ายรูปครับเราจะถ่ายรูป defect ละหนึ่งรูปทุก defect ในบ้านเลยแล้ววันที่ช่างของโครงการเนี่ยเขามาลงมือแบบว่าค่อยๆซ่อมอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
เราจะมาเช็คที่ defect ที่เราถ่ายรูปไว้ถ้าไหนช่างแก้แล้วเราลบรูปนั้นออกจากมือถือครับ
อ่า อ่าก็คือสมมติผมอะมีถ่ายไว้ห้าสิบ defect ห้าสิบรูปเอ้ยตรงนี้แก้แล้วลบออกแก้แล้วลบออกสุดท้ายรูปหมดเมื่อไหร่แสดงว่าบ้านสมบูรณ์
ใช่ ลบออกใช่ ถูกต้องเป็นวิธีเป็น trick ง่าย
นะฮะก็ไม่ต้องทำ report ก็จบวันไปแล้วนะครับสำหรับ One Day with การตรวจบ้านนะครับ
ๆครับ
เหนื่อยมากๆไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ เอ่อจริงๆแล้วก็คงจะฝากบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าสมมติใครที่รู้สึกว่าเออมีงบประมาณหน่อยมีงบพออยากจะให้คนลงรายละเอียดให้อะไรเงี้ยก็ใช้บริษัทตรวจบ้านเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่มันก็มันก็สมควรทำนะเพราะว่าเขาก็ลง detail อะไรได้ได้ดีแต่สมมติเราบอกว่าเอ้ยเราอยากตรวจเองนะเราอยากดูด้วยตาของตัวเองหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยบางทีมีบ้านหลายหลังหรือมันมันเปลืองงบไม่มีงบแล้วอ่ะก็ตรวจเองก็คือวิธีที่อยู่ในคลิปนี้นะครับผมสรุปมาได้ง่ายๆสี่อย่างครับพี่จ๊อบอย่างที่หนึ่งคือเวลาที่เรามาตรวจเนี่ยให้เราคิดซะว่ามันเป็นบ้านของเราเองลองมาใช้เออมาใช้เหมือนกับว่าเรามาอยู่ใช้ชีวิตที่นี่จริงๆอ่ะ
อืม อืม ใช้งานอืมแบบว่า เปิดหน้าต่างจริงเปิดก๊อกน้ำจริงแล้วดูว่า
อืม
ของข้าวของเครื่องใช้มันเป็นยังไงนะครับ
ใช่คืออย่าลืมว่าสุดท้ายเนี่ยพอหลังจากโอนไปแล้วเนี่ย เอ่อช่างเขาก็จะอยู่กับเราแค่นี้แต่ว่าเรายังต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปตลอดชีวิตนะครับฉะนั้นก็ตรวจดีๆคิดซะว่าถ้าเรามาอยู่จริงๆอ่ะเราจะ
ฮะ ใช้งานของยังไงอ่า
ใช้อะไรบ้างใช่อย่างที่สองก็คืออันนี้ผมว่าสำคัญถ้าตรวจบ้านเองเนี่ยอย่ามาคนเดียวเอาเพื่อนมาตรวจด้วยเยอะ
อืม โดยที่บอกเพื่อนๆน่ะว่าใช้ guideline ตามข้อหนึ่งคือตรวจเหมือนกับลองใช้งานจริงนะปิดเปิดไฟจริงเปิดเตาจริงเปิดน้ำจริงอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม ใช่ อืมคิดว่าถ้าเป็นบ้านของเองอะเองจะทำอะไร
อืม เพราะว่าสุดท้ายอ่ะพอได้ลองใช้งานจริงมันคือวิธีที่ดีที่สุดครับในการที่เราจะเห็น defect ครับ
นะ อืม ส่วนที่เราบอกว่าให้เอาเพื่อนมาเนี่ยก็เพราะว่า คือบ้านมันก็หลังใหญ่อะเนาะแล้วเราดูคนเดียวมันอาจจะไม่หมด
อืม
บางทีเราเดินข้ามตรงนี้ไปไม่ได้เห็นจุดนี้ แต่เพื่อนๆเราอาจจะเห็นก็เอาเพื่อนมาเยอะๆก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
ส่วนข้อสามอะถ้านอกจากเป็นเรื่องทั่วไปที่แบบเห็นชัดๆอะไรเงี้ยพวกเรื่องเทคนิคเรื่องน้ำเรื่อง
อ่าฮะ
รอยต่อเนี่ยก็ใช้เทคนิคในคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อสี่คืออะไรครับพี่จ๊อบ
ส่วนข้อที่สี่เนี่ยมันคือเรื่องของการสื่อสารกันครับ ก็คือไอ้ที่เราทำ Post-it แล้วเราก็เขียน defect ว่ามันคืออะไรอ่ะมันคือการสื่อสารระหว่างเราอ่ะไปถึงโครงการถึงช่าง ว่าพอช่างเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะแก้ไข defect ที่เราอ่ะโน้ตไว้ให้ยังไง แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ เวลาบางโครงการเนี่ยถ้าเราตรวจรับบ้านเนี่ยจะมีช่างของโครงการเนี่ยเขามาเดินตามแล้วคอยแก้ไข defect ให้เราเลยนะ
อ่า ใช่
เราก็ควรจะมีวิธีการสื่อสารกับช่างที่ดีนะครับ ให้ช่างเนี่ยเขารู้สึกเต็มใจที่จะแก้งานให้เรานะครับทำอย่างเต็มที่เนาะ
อืม ใช่คือเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะคือเขาเขาก็
ใช่เพราะมันคือมืออาชีพอ่ะอืม
ใช่คือเขาก็ทำบ้านมาให้เราทั้งทั้งหลังละบางที
ครับ
defect เล็กๆน้อยๆเขาไม่ได้อยากให้มันเกิดหรอกเช่นสีหกอะเขาไม่เขาไม่ได้ตั้งใจทำสีหกนะฮะก็ให้เกียรติเขาคุยเขาดีๆนะถ้าเราไป aggressive กับเขาว่าเอ้ยทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้ช่างเขาอาจจะไม่ไม่ happy ที่จะ
มันจะอาจจะทำให้เกิดการบาดหมางเกิดการ
เออ
fight กันระหว่างเจ้าของบ้านและช่างได้
ใช่ใช่ซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์อะไร
ซึ่งเราคงไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นกับบ้านเราแน่ๆเนาะเออ
อืมซึ่งมันมันไม่เป็นประโยชน์อะไรนะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่คนอยากตรวจบ้านด้วยตัวเองเนี่ยน่าจะต้องรู้ไว้นะครับ
ฮะ
วันนี้ขอบคุณพี่จ๊อบมากๆที่มาช่วยตรวัจแล้วก็มาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ
ครับ ขอบคุณมากคร บ
ยังไงฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆที่ซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
คงมีหลายคนที่ตรวจด้วยตัวเองนะเขาจะได้มีเทคนิคดีๆ
อืม
เหล่านี้เนี่ยเอาไปใช้กันนะแชร์ทิ้งไว้ใน
ครับ
Facebook ก็ได้ครับ ใครที่เห็นอยู่เนี่ยเขาซื้อบ้านใหม่พอดีก็จะได้เอาไปใช้นะงั้นก็อย่าลืมไปติดตามพี่จ๊อบกันด้วยนะครับที่ช่องทางไหนฮะ
อ่ะ ก็จะมีช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อ job dot land นะครับ ก็จะมีการอัปโหลดเรื่องของเคล็ดเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับที่ดินโรงแรมแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ก็ฝากไปติดตามพี่จ๊อบกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน
ครับ
top comment นะก็เข้าไปติดตามพี่จ๊อบกันได้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วย
ครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ไว้นะครับ แล้วคราวหน้าเราจะพาไปดูอะไร เกี่ยวกับเรื่องบ้านๆนี่แหละนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องต่างๆที่ชีวิตของพวกเราไม่เจออะไรบ้างก็จะเรื่องที่นบรู้จะเอามาเล่าให้ฟัง
อ่าฮะ ฮะ
เรื่องที่นบไม่รู้จะไปหาคนเก่งๆมาช่วยกันเล่าให้ฟังนะครับ และใครอยากฟังเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพวกเราจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังใหม่ อยากให้นบถามพี่จ๊อบเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่จ๊อบไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ